สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาแต่งหน้ากันนะคะ ก็จะเป็น everyday look นะคะ แต่อาจจะมีกิมมิคอะไรเพิ่มนิดหน่อยนะคะ เราก็จะมาแชร์สิ่งที่เราใช้แล้วก็จะแปะพิกัดไว้นะคะ ข้างล่างคลิปนะคะ ก็ใครที่สนใจก็คือสามารถไปสามารถอ่าซื้อตามกันได้นะคะ ก็ จะได้แบบไม่ต้องหาพิกัดกันนะคะ อย่างแรกเลยที่เราจะใช้ก็คือ เราชอบทาลิปไว้ก่อนนะคะ Vaseline ก็ เดี๋ยวอะไรที่เราใช้เราจะแบบพิกัดไว้แล้วกัน ขออภัยถ้าหากตาไม่มองกล้องนะคะ เพราะเราจะมองแต่หน้าจอนะคะ ต่อไปนะคะที่เราจะใช้ก็จะเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ ซึ่งเราจะใช้ตัวที่มันสว่างขึ้นนะคะ เราใช้เบอร์ของเบอร์ศูนย์ห้านะคะของ Maybelline นะคะ ซึ่งเครอะมาก แต่ว่าเราใช้นิดเดียวนะคะ ก็ซื้อมาครั้งหนึ่งก็ใช้ได้นาน เราจะทำอย่างนี้นะคะ ก็คือรูดด้านล่างแล้วก็แปะข้างบน แล้วก็ตรงจุดที่ เป็นสิว เราไม่แน่ใจว่าเราเป็นสิวอะไรนะ เพราะไม่เคยเป็นสิวหนักขนาดนี้มาก่อน อาจจะเป็นที่เราชอบเปลี่ยนครีมบ่อยๆนะคะ แต่ว่า เรากำลังลองใช้ตัวหนึ่งอยู่ ถ้า ถ้าเราใช้แล้วเราหายนะ เราจะมาแชร์กับเพื่อนๆนะคะ ต่อไป ต่อไปเราจะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นพับ จิ๋วของเราเอง มันก็ไม่จิ๋วหรอก ใช่ปะ ขออนุญาตเบิกตัวกระจก ได้กระจกแล้ว คือเราลงกันแดดเราลงครีมลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยมาแต่งหน้า เพราะว่าเราไม่แต่งอะไรมาก เราเน้นงานผิวมากกว่านะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราเป็นสิวแล้วแต่งหน้ามากไม่ได้ น่ากลัวปะ เห็นไหมคะว่าใต้ตามันจะสว่างขึ้น ทุกคนอย่าโฟกัสที่ตาเราบวมนะ เพราะเมื่อคืนเรามีเรื่องให้คิดมากแล้วก็ ร้องไห้นะคะ ตาก็เลยบวม เมื่อไหร่จะเลิกเป็นคนแบบนี้สักที โอเค เป็นไงบ้าง แล้วก็ตัวต่อไปที่เราจะใช้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงตาด้วยตัวนี้นะคะ เป็น เราไม่รู้อ่านว่าอะไรแต่เนี่ย บอดี้บิโอเนี่ยแหละ ไม่รู้ไม่รู้จะอ่านว่ายังไง ไม่รู้ค่ะอ่านนะ แล้วเราก็จะใช้แปรงไม้ แต่เราไม่ถนัดแปรงนะคะ เราใช้มือเลย เราก็จะใช้เป็นสีพื้นก่อนนะ อันนี้ตัวนี้เป็นเบอร์ พาเลต ศูนย์สอง นะคะ ถ้าใครจะไปตามก็คือสีมันจะออกแนวชมพูตุ่นๆ ก็คือสวยดี เราจะใช้นี่ก่อน เพราะเราถนัดนิ้วนะคะ แล้วก็สีต่อไปนะคะ จะเป็น เราจะใช้เป็นสีนี้นะคะ สีชมพูหน่อย แต่ว่าเราจะทาแบบตรงท้ายๆนะคะ แล้วก็มีแบบตรงปลายๆนิดนึงแล้วก็จบด้วยสีสุดท้ายนะคะ จะเป็นกลิตเตอร์ตรงนี้นะ แถบๆตรงกลางนะฮะเป็นไง เป็นไงบ้าง ขอดูกระจกได้ไหม โอเคแล้วนะคะ วันนี้ปกติตาสองชั้นเราจะหลบในนะคะ แต่ว่าวันนี้เห็นชัดเนื่องจากตาบวม แล้วเสียงก็แหบด้วยนะคะ เราอยากจะกรีดอายไลเนอร์มากเลย แต่ว่า แต่ว่าอุปสรรคของเรานั้นนะคะ ก็คือเรากรีดไม่เป็น ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาหัดกรีดกันก็ เราจะพยายาม เราจะพยายามไม่กรีดเยอะมากนะคะ ก็เท่าที่เราทำได้นะคะ เพราะเราไม่อยากให้มันเละนะคะ เดี๋ยวมันจะเลอะเทอะ เฮ้ย เราจะทำไงดีทุกคน เราจะกรีดนิดเดียวพอนะเท่านี้พอนะคะ เออทิชชู่เกลี่ยนิดนึง เพราะรู้สึกว่ามันแปลกๆนะฮะโอเค ตัดขนตากันนะคะ เจอแล้ว ตัวนี้ก็เป็น ถ้าจะ อ้าว แสดงว่าตัวเก่าเราใช้หมดแล้ว ตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้เป็นของ L'Oreal นะคะ ตัวนี้ก็รู้สึกว่าใช้ดี แต่เหมือนเราจะมีอีกตัวหนึ่งนะ แต่ตัวนี้กันน้ำนะคะ ก็คือต้องใช้ remover อย่างเดียวนะคะ ล้างปกติไม่ ไม่สะอาด ใช้สำหรับที่มันเป็นเอาไว้แบบ remove เอ่อ ตานะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ cleansing ธรรมดา ที่แบบเช็ดแค่หน้า มันจะแสบตานะทุกคน แสบมาก เราใช้ เคยใช้ cleansing ตัวหนึ่งเนาะ แล้วเราไม่รู้ไง เราก็มาใช้กับตา แต่ว่ามันแสบมาก อันนี้ค่อนข้างจะเก่าแล้วนะคะ เมื่อก่อนเราไม่รู้วิธีใช้ แล้วก็ปั๊มปั๊มอากาศเข้าไปมันก็ทำให้แข็งนะ แต่ว่าตัวนี้กันน้ำดีมาก เหมือนเขาสปอนมาปะ ไม่ ไม่สปอน เพราะว่าช่องเรายังเล็กอยู่เนาะ ใครที่สนใจอะไรก็ ใครที่สนใจตัวไหนก็อยากจะใช้ตัวไหนตามก็ไปสามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เพราะเราแปะพิกัดไว้แล้ว รู้สึกว่าเราต้องปัดขนตาฝั่งนี้อีกนิดนึง เพราะว่าฝั่งนี้มันหนามาก ไปเรียนแต่งหน้าไหม เพราะแต่งหน้าไม่เป็นเลย เราก็ลืมปัดขนตาล่างด้วยสำคัญ ขนตาล่างด้วย เราจะปัดขนตาล่างเบาๆนะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เราจะใช้เป็นตัว ว้า ทำไม ทำไมเป็นคนซุ่มซ่ามอย่างเงี้ย เราจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็น Baby Blush นั่นแหละ แต่ว่า บลัชลากาสนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้เราทำฝาร่วงลงไป ทุกคนคงได้ยินนะคะ ไปตัวนี้นะ เราใช้ ชอบใช้ เราความจริงเราซื้อตัวสีดำมาแล้วนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราชอบตัวนี้มากกว่า เราก็เลยใช้ตัวนี้ต่อนะ แต่ว่าซื้อไม่ค่อยจะทันแต่หมดตลอด ก็เราชอบแบบถูๆอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าเรา เราชินนะคะ เราก็จะแบบแต้มๆตรงจมูกนิดนึง เนี่ยทุกคนมันจะแบบ มันจะแบบชมพูแบบเด็กๆแบบ แบบมันน่ารักมากเลย อุ๊ยสีมันน่ารักมากเลย นี่นะคะ น่าจะซื้อจากวสันต์มั้งเดี๋ยวจะแปะพิกัดเหมือนเดิมนะ เราจะใช้ตัวช่องนี้นะคะ เขอะมาก เราจะใช้เป็นไฮไลท์นะ เพราะว่าตัวนี้ไฮไลท์พุ่งมาก ไฮไลท์ตรงมุมปากนะ แล้วก็ไฮไลท์ตรงดั้ง เราไม่ต้องทาแบบมาทั้งดั้งก็ได้นะ แค่มุมมันนะ เห็นปะ เห็นความแตกต่างด้วย แล้วก็เราจะเซตด้วยแป้งฝุ่นนะคะ ก็คือเป็นแป้งพรนะคะ ก็จะแปะไปกับแป้งพรให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตัวนี้เราเอาเราเอาแป้งพรนะคะ แป้งธรรมดาใส่เข้าไปในกระปุกนี้นะคะ ซึ่งกระปุกน้องน่ารักมาก แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะพิกัดไว้เหมือนเดิม ทุกคนดู มีกระจกด้วย ปะ แล้วก็มีพับ อ่ะ เนี่ยค่ะ เราใส่แป้งเข้าไปข้างในใช่ไหม แล้วเราก็ใช้แป้งฝุ่นนี้ แล้วก็พกพาได้เลย เพราะว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแพ้ง่าย เราก็เลยใช้แป้งฝุ่นธรรมดานะคะ ไม่อยากใช้แป้งพับแป้งอะไรที่มันหนา เพราะว่าเดี๋ยวสิวขึ้นเนอะ ช่วงนี้เป็นสิวค่อนข้างง่ายแล้วก็หนักนะคะ นี่แล้วเราก็พกพาง่าย คือมัน แล้วมันปิดสนิทด้วยนะ แบบไม่หกไม่อะไรเลย มันน่ารักมาก เออ เราแบบเห็นแล้วแบบซื้อ ซื้อเดี๋ยวนี้นะคะ ก็ใช้แป้ง เราใช้แป้งฝุ่นเสร็จ ใช้แป้งฝุ่นเสร็จนะ นี่แล้วก็กด ถ้าไม่ออกก็เคาะๆลง นี่ ชอบอะ พูดเหมือนขายเอง อะไรที่ใช้ที่ใช้แล้วแบบน่ารักก็อยากจะมาแชร์นะคะทุกคน เพราะว่า เราไม่มีเพื่อนคุย อืม กดๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้หนาเหมือนแป้งพับนะ แต่ว่าเราไม่ได้แบบใช้แบบแปรงแบบมาจุ่มแป้งเงี้ยแล้วก็มา อันนี้มันจะออกทีละนิดนะคะ แบบพอเป็นบาง บางๆ มันก็ดีด้วยนะคะ เพราะว่าแบบมันเหมือนมันกันเราใช้แป้งเยอะเกิน เพราะว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็มาปัดสลัดทิ้งข้างนอกเนี่ยแหละ ก็คือใช้ได้ยาวๆนะคะ เพราะว่าเราเทไปเนี่ยไม่ถึงครึ่งกระปุกของพรด้วยซ้ำมั้ง น่าจะประมาณครึ่งกระปุก แป้งพรกระป๋องเล็กๆอะ ความจริงเราอยากจะผสมแป้งพอนเหมือนในโซเชียลบ้างนะคะ แต่ว่าเรามีแป้งพอนตัวเดียว เราจะเซตค่อนข้างเยอะหน่อยนะ เพราะเราเป็นคนหน้ามันมาก คือเราต้องไปออกออกแดดไง คือเราจะไปทำงานนี้ เราต้องผ่านมรสุมแดดก่อน เลิศ ต่อไปนะคะ เราจะใช้เป็นลิปสติก ซึ่ง สีที่เราจะใช้ เราจะใช้สีนี้ก่อนแล้วกัน เป็น เป็นสี Paris Pink นะคะ เป็นเบอร์ศูนย์สาม ซึ่งถ้าเราหาพิกัดเจอเราก็จะแตะแปะไว้ให้นะคะ เพราะว่าเราซื้อมานานแล้วเราจำไม่ได้ว่าเราซื้อมาจากไหน แต่สีเขาสวยนะ ก็รอให้เขาแห้งนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะลงตัวนี้ต่อ ซึ่งมันไม่ใช่ตัวเดียวกันนะคะทุกคน คนละยี่ห้อแต่ว่ามันคล้ายๆกัน ก็นั่นแหละเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเราหาพิกัดเจอเราก็จะแปะไว้ให้นะคะ เพราะว่าเราซื้อมานานเหมือนกันตัวนี้ คือลิปแบบมันดีอย่างหนึ่งนะ มันซื้อแล้วมันใช้ได้นานมาก แล้วมันก็ทำให้แบบเราอยากมีหลายๆสี แล้วก็ อืม นะคะ ผู้หญิงมีปากเดียวแต่ ลิปหลายแท่งนะคะ ก็เริ่มจะเป็นกับเขาไปแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์ศูนย์สี่นะคะ เป็นแคนตาลูปนะ สีแบบจึ้งนะคะ อย่าทาเยอะนะ เดี๋ยวปากมันแดง แต่ใครชอบเป็นแดงก็จัดไปนะคะ อันนี้เป็นของสาสีนะคะ นิดเดียวพอ เพราะมันจะแดงนะ เป็นยังไงบ้าง หน้าเราจะไม่ลอยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แป้งพับ ไม่ได้ใช้ เอ่อ อะไรที่ไม่ได้ คือไม่ได้ใช้แป้งพับ ไม่ได้ใช้รองพื้นนะ คอกับหน้าก็คือสีเสมอกันนะ เหนียงเริ่มมาแล้วทุกคน โอเคไหม มันดูโอเคหรือยัง มันดูโอเคไหมคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแปะพิกัดของที่เราใช้ไว้ข้างล่างนะคะ บ๊ายบาย ก็อ๋อลืมไป จะปิดคลิปแล้ว โอ้ สมองลืมตัวหนึ่งไปนะคะ นี่อยากจะใช้ตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นน้ำแร่นะคะ ก็ ล็อก makeup นะคะ มันดีมากนะทุกคนจะบอกให้ บ๊ายบาย ก็คือไม่ได้ปกปิดมากนะคะ เออ ก็ไม่เป็นไร เราเน้นงานผิวนะคะ ผมเหนียวมาก ไม่ได้สระมาสองวัน
I was born feet in the dust. I built my reputation.